สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้จะพามาอัปเดตรถบรรทุก เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ รถบรรทุก สี่ ล้อป้ายเล็กไม่ติดเวลารถบรรทุก หก ล้อ หกล้อดั้ม สี่ ล้อดั้มรถใช้งานราคาประหยัดครับ เริ่มจากคันนี้ครับ Suzuki Carry รถบรรทุกอเนกประสงค์ ราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ และสำหรับคันนี้เป็นรถบรรทุก สี่ ล้อ Isuzu เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าเชื้อเพลิง แอล พี จี ป้ายเล็กไม่ติดเวลาครับ ขายในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมภาษีเต็มครับ สำหรับคันนี้เป็นรถบรรทุก หก ล้อดัมโตโยต้าไดน่า สามห้าศูนย์ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าครับ ดัม ห้า คิว ครับ ขายในราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ คันนี้เป็น Toyota Dyna หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าครับ หรือ Dyna สี่ร้อย ครับ ขายในราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ดัม ห้า คิว ครับ รถห้างแท้จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ สำหรับคันนี้เป็นรถบรรทุก สี่ ล้อดัม Isuzu หนึ่งร้อย แรงม้าครับ ขายในราคา สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ คันนี้เป็นรถบรรทุก Isuzu หก ล้อดัม สาม คิว ครับ หนึ่งร้อยสิบ แรงม้าครับ ขายในราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท คันนี้เป็น Toyota Dyna แปดสิบห้า แรงม้า ดัม สาม คิว ครับ ราคาประหยัดครับ ในราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ รุ่นนี้มีให้เลือกอยู่ สองถึงสาม คันครับ สำหรับคันนี้เป็น Isuzu เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสิบ แรงม้า ดัม สาม คิว ครับ หัวการ์ตูน ขายในราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ คันนี้เป็น Toyota Dyna ดัม สาม คิว แปดสิบห้า แรงม้า หรือไอ้หนุ่มทางหลวงครับ รถพร้อมใช้ในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ คันนี้เป็นรถบรรทุก สี่ ล้อ ขายหัวคัสซีครับ ในราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท Toyota Dyna หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าครับ บี ยู แปดเจ็ด กระบะบรรทุกช่วงยาว สี่เมตรสามสิบ มีข้างเสริมเรียบร้อยครับ ขายในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สำหรับคันนี้ขายหัวคัสซีครับ Toyota Dyna หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า ขายในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ รถพร้อมใช้ทุกคันครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมทุกคันครับ และสำหรับคันนี้เป็นรถบรรทุก สี่ ล้อ Isuzu หนึ่งร้อย แรงม้าครับ ป้ายเล็กไม่ติดเวลาขายในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้เป็น Toyota Dyna สี่ ล้อบรรทุกครับ ป้ายเล็กไม่ติดเวลา Dyna บี ยู หกหนึ่ง เก้าสิบ แรงม้าครับ ช่วงยาว สาม เมตร ขายในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สำหรับคันนี้เป็น Toyota Dyna สี่ ล้อ ราคา แปดหมื่นห้าพัน บาทครับ คันนี้เป็นรถบรรทุก หก ล้อ Toyota หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าครับ กระบะบรรทุกมีหลังคาครับ ช่วงยาว สี่ เมตรสามสิบ ขายในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท คันนี้เป็น Toyota Dyna สามร้อย ครับ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าครับ ช่วงยาว สี่ เมตรสามสิบ มีสโตกลางครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท คันนี้เป็น Toyota Dyna บี ยู หกหนึ่ง เก้าสิบ แรงม้า ดัม สาม คิว ครับ ราคา สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ คันนี้เป็นรถบรรทุก หก ล้อกลาง Isuzu ครับ คันนี้เป็น Isuzu เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า ดัม ห้า คิว ครับ รถห้างแท้ครับ รุ่นเสี่ยสั่งลุยขายในราคา สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ คันนี้เป็น Toyota Dyna สามร้อย ครับ ดัม ห้า คิว ครับ ราคา สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สำหรับคันนี้เป็นฮีโน่ หกล้อดัมห้าคิวครับ เครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าครับ ขายในราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท คันนี้เป็น Isuzu เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าครับ รถห้างแท้ครับ ตู้เย็นบรรทุกครับ ขายในราคา สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ คันนี้เป็นรถบรรทุก หก ล้อดัมเกษตรครับ รุ่น Hino เค เอ็ม เจ็ดเจ็ดเก้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้าครับ ช่วงยาว ห้า เมตร ขายในราคา สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทครับ รถพร้อมใช้งานทุกคันครับ หากเพื่อนๆสนใจสามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแต่ละคันได้ครับ โทร ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ